King Power เข้าใจนักเดินทาง พี ที ที Global Chemical เป็นผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต กลับสู่ช่วงที่สองของรายการคนเปลี่ยนโลกกันแล้วนะครับ ตอนต้นรายการเราได้ทำความรู้จักกับชุมชนบ้านสามขา ผ่านบทสัมภาษณ์ของผู้ใหญ่บุญเรือนเท่าคำ ผู้ใหญ่บ้านบ้านสามขา ตำบลหัวเสืออำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง และได้รู้ถึงวิกฤตปัญหาที่ชุมชนเคยเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งและหนี้สิน รวมถึงกระบวนการแก้ไขปัญหา พัฒนาชุมชนจนได้รับการยกย่อง ให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบของการจัดการทรัพยากรน้ำในที่สุด และตอนนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อกับลุงบุญส่งบุญเจริญ ผู้นำชุมชนอีกท่านหนึ่ง ซึ่งได้อาสาสมัครเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาป่าอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาป่าต้นน้ำของชุมชนครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อบุญชงบุญเจริญนะครับเป็นคนชุมชนบ้านจำขาหมู่ที่หก ตำบลหัวเสืออำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง อาชีพทุกวันนี้ก็เป็นเกษตรกรครับทำนา
ทราบว่าลุงบุญส่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านอีกท่านหนึ่งของบ้านสามขา คุณลุงเชี่ยวชาญในเรื่องใดครับ
ที่ผมเป็นปราชญ์ชาวบ้านก็ที่งานที่ถนัดที่ชอบก็คือการอนุรักษ์ครับ การรักสิ่งแวดล้อมนะฮะไม่ว่าน้ำหรือป่า
ขยายความได้ไหมครับว่าอนุรักษ์น้ำและป่าอย่างไรครับ
เป็นเรื่องของความทุกข์ของชาวบ้านที่ไม่มีน้ำจะกินเนาะน้ำจะกินทำการเกษตรก็ไม่ได้ผลไง แล้วก็พอดีได้ไปเรียนรู้กับ ศูนย์พัฒนาห้วยหงไคล้ ก็นำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า มาปรับใช้ในชุมชนนะฮะผมก็ได้ร่วมได้ร่วมกับคณะกรรมการชุดก่อนๆ ก็ได้ ได้เรียนรู้กับเขา แล้วก็มาศึกษาดูว่าถ้าเราไม่ทำ เราแล้วเราจะทำไงเพราะว่าที่นี่มันมีมันมี อ่ามีเหตุในว่าเมื่อปีสี่สี่สี่ห้าเนี่ยเราทำนาเราไม่ได้เกี่ยวฮะ
จากที่ไปเรียนรู้ที่ห้วยฮ่องไคร้ได้นำมาปรับใช้ในชุมชนอย่างไรบ้างครับ
พอเราไปศึกษาที่ศูนย์พัฒนาห้วยหงไคล้มาเนี่ยเราก็มาปรับใช้ว่าเราลองทำฝายดู ตอนแรกเราก็ทำลองผิดลองถูกก็ไม่ได้ผลนะครับ แต่มันเป็นกรณีศึกษา มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้กำลังใจว่าต้องศึกษาดูให้ดีว่าที่เราทำอะไรมันถูกแบบเขาหรือเปล่า อย่างนี้ครับ แต่มันใช่ อันที่ว่ามันไม่ใช่ก็คือบริบทไม่เหมือนกันบ้านเราเนี่ยก็ เวลาทำฝายเราไม่ได้ดูแลไฟป่าเนี่ยอย่างอย่างที่เราทำเราไม่ได้ใช้กล่องเหล็กอะไรเนาะเป็นวัสดุที่มันมีอยู่ในพื้นที่ก็คือไม้นอนขอนไพรอะไรพวกเนี้ย ก็เอามาทำกับหินพอไฟไหม้เนี่ย มันจะทำให้ฝายเราพัง แล้วไม่ได้ผล เราก็มาวิเคราะห์ต่อว่า เราทำไงดีอะ
นั่นสิครับคุณลุงบุญส่ง แล้วสุดท้ายแก้ไขปัญหายังไงครับ
สุดท้ายเราถึงถึงรู้ว่าเราต้องทำจากข้างบนลงมาถึงข้างล่าง ทำเท่าไหร่ก็ได้ตามใจเราเล็กน้อยไม่ว่า พอเราทำไปปีหนึ่ง เราได้คำตอบเลยว่าโอ้มันต้องอย่างนี้ ที่พระเจ้าอยู่หัวบอกว่าสร้างอ่างมาในป่า แต่เราฟังเราไม่เข้าใจเนาะเราต้องไปดูแล้วก็มาทำลองลองผิดลองถูกดู ก็ รู้สึกว่า น้ำที่มันหายไปก็กลับมาครับ
ก็คือสร้างฝายธรรมชาติขนาดเล็กตามเส้นทางน้ำตั้งแต่บนยอดเขาจากจุดที่อยู่ระดับสูงไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึงอ่างเก็บน้ำด้านล่างนั่นเองนะครับแล้วกับปัญหาไฟป่าล่ะครับมีวิธีป้องกันยังไง
เราต้องดูแลเรื่องไฟป่าด้วยนะครับทำแนวกันไฟ มีคณะกรรมการ มี แกนนำในชุมชนแล้วก็ภาครัฐก็เข้ามาช่วยด้วยอย่างนี้ฮะ เราทำแนวกันไฟทุกปี เราต้องป้องกันไม่ให้ไฟเข้าป่าเราเพราะไม่งั้นผายเราจะฟังเหมือนเมื่อก่อน
พื้นที่นี้มีปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าด้วยไหมครับ
มีครับเพราะว่าความไม่เข้าใจเนี่ย ต้นน้ำเราไม่ตัดอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าใกล้ๆแถวแถบนี้ถ้าเวลาชาวบ้านจะทำบ้านทำอะไรก็ตัดได้อยู่แต่พอเรา เราตกลงในประชาคมหมู่บ้านบอกว่าถ้าเราจะรักษาเนี่ย เราต้อง ไม่ให้ตัด ปิดป่าเลย นะครับตั้งแต่นั้นมาเราก็ปิดป่าเลย
หมายถึงห้ามตัดไม้ในป่าต้นน้ำอย่างเด็ดขาดแล้วป่าส่วนอื่นๆในชุมชนล่ะครับจัดการยังไงครับ
ครับผมที่นี่แบ่งเป็นสามอย่างครับเป็นสาม สามประเภทเนาะประเภทกขค ก็ประเภทอันที่หนึ่งก็คือป่าต้นน้ำ ไม่ให้ตัด ไม่ให้ตัดเลย ไม้ตายก็ไม่ให้ตัด นะครับ แต่ถ้าถามว่าไม้ตายเอาไปทำอะไรก็เอาไปทำฝายอย่างเดียวไม่ไม่ให้ว่าทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยครับ อันที่สองก็คือ ป่าหัวไร่ปลายนา นะครับ ที่ติดกับหัวไร่ปลายนานี่คือป่าที่สองโซนโซน บี เนาะโซน ซี ก็คือป่าที่เรากันไว้ว่าให้ชาวบ้าน สามารถไปตัดออกมาทำฟืนทำบ้านได้ก็เรากันเขตไว้แล้วมันมีอยู่สามอย่างนะครับอันที่สามเนี่ยเป็นป่าสาธารณะของชาวบ้านอยู่ในที่จดทะเบียนเป็นป่าชุมชนแล้ว แต่เราแบ่งเขตให้ว่าตรงนี้เอาได้ จากนี้ขึ้นไปมีเขตไว้แล้วว่ามาร์กใน จี พี เอส ไว้แล้วว่าตรงนี้ขึ้นไปไม่ได้ ชาวบ้านก็เข้าใจครับ เวลาชาวบ้านอยากจะเอามาทำบ้านหรือมาทำฟืนแล้วก็ต้องไปแจ้งทางคณะกรรมการที่เขาดูแลอยู่ ไม่ว่าผู้ใหญ่หรือผู้ช่วยหรือสอบต.ก็ได้ครับ
ยอดเยี่ยมเลยครับวิธีจัดการดูแลป่าแบบนี้จะได้ผลก็ต่อเมื่อชุมชนเข้าใจและร่วมมือกันอย่างจริงจังและนอกจากเรื่องดูแลป่าต้นน้ำแล้วลุงบุญส่งสนใจหาความรู้ในเรื่องใดอีกครับ
ผมก็ศึกษาในเรื่องของเรื่องอาหารในเรื่องความปลอดภัยของ คนในชุมชนที่เราว่า เออให้ไป ศึกษาดูงานหรือว่าไปศึกษาที่ศูนย์ป่าต่างๆที่ว่าเขาทำเรื่องเกษตรปลอดภัยหรือเกษตรอินทรีย์ ที่นี่ก็ส่งเสริมในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์ เพราะที่นี่ มาตรการของชาวบ้านเนี่ย ที่กฎระเบียบของชุมชนเราเนี่ย ไม่ให้ใช้สารเคมีอยู่แล้ว ผมก็พยายามออกไปหาความรู้แล้วมาทำแล้วก็ คนไหนสนใจก็ลองมาศึกษาทำด้วยกัน
อะไรทำให้ลุงบุญส่งอยากอุทิศตัวทำงานเพื่อพัฒนาชุมชนครับ
ผมประมาณตัวไว้แล้วว่า ผมจะทำความดีเพื่อพ่อผมก็ทำในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับ อีกอันหนึ่งก็ดูแลดินก็ในเรื่องของการเกษตร ผมจะทำในเรื่องของเกษตรที่ ไม่ไปทำลายดินนะ หรือมีความรู้นี้การถ่ายทอดเนี่ยผมจะเริ่มจาก เด็กนักเรียน บอกให้เด็กนักเรียนถ้าใครสนใจพ่อแม่ไปคุยกับพ่อแม่ทั้งบ้าน เนาะว่าใครสนใจก็มาหาความรู้
อยากถามว่างานอาสาพัฒนาชุมชนแบบนี้มีส่วนพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงตัวลุงบุญส่งยังไงบ้างครับ
ผมไม่รู้มันเปลี่ยนตอนไหนนะอย่างสมมุติว่าทำในเรื่องของเกษตรถ้าเป็นเคมีผมไม่ชอบเลย ผมไม่รู้ว่าผมเปลี่ยนตอนไหนเหมือนกัน แต่ถามว่าถ้าทำมันมีความสุขไหมเนี่ยผมว่ามีความสุขมาก
แล้วคนในชุมชนล่ะครับ สังเกตไหมครับว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
คนในชุมชนบ้านสามขานะครับเมื่อก่อนก็ คือจะอยู่ใครอยู่มันเนาะ ถามว่าสามัคคีกันไหมสามัคคีกันอยู่แต่การจัดการในเรื่องของทรัพยากรที่เราแบ่งปันกันทุกวันเนี่ย ปัจจัยแรกก็คือน้ำ น้ำเราแบ่งปันกันยังไงนะครับ มีมีความเหลื่อมล้ำไหม แบ่งกันมีความยุติธรรมไหม แบ่งปันกันยังไงแล้ว ต้องทำความเข้าใจให้ว่าของที่เราได้มามาใช้ด้วยกันทั้งทั้งหมู่บ้านเนี่ยฮะ เราต้องช่วยกันดูแลดูแลยังไง
สมมุติว่าถ้าไม่มีการตั้งกฎขึ้นมา คิดว่าชุมชนจะสามารถแบ่งปันกันเองอย่างยุติธรรมได้ไหมครับ
ผมว่าถ้าถามตรงนี้เนี่ย ผมว่า คือผลประโยชน์ที่เขาได้รับเขาได้รับมาจากป่าใช่ไหม ถ้าเขาไม่ดูแลป่าเนี่ย ผมว่า ก็เหมือนที่ผ่านๆมาที่ว่าปลูกข้าวแล้วไม่ได้เกี่ยว อันนี้คือเรามีแผลเรามีความทุกข์ มีความลำบากมาก่อน เรามาแก้ปัญหากันได้เพราะได้เป็นรูปแบบเนี่ย อันที่สำคัญที่สุดคือ คนที่มาทีหลังเนี่ยรุ่นหลังที่ไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง ไม่ได้เดินไม่ได้ทำไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ยากกับเขาเนี่ยอันเนี้ยคนนี้อาจจะ อาจจะไม่เข้าใจแต่ คนในบ้านสามขาต้องทำให้เขาเข้าใจให้ได้คือในเรื่องของแกนนำ
ถ้าอย่างนั้นเราจะส่งต่อจิตสำนึกในการดูแลธรรมชาติ และรู้จักการแบ่งปันให้กับคนรุ่นต่อมาอย่างไงครับ
เอาชีวิตของผมเป็นเดิมพัน ในเรื่องของการทำให้ดูที่นี่เขาบอกว่าตัวอย่างที่ดีมีค่าอยู่กับคำสอน ต้องทำให้ดูครับ ต้องทำให้มันเห็น ว่าเราทำเนี่ยเราทำประโยชน์ส่วนตัวไหม หรือเราทำเพื่อชุมชน อันนี้ศรัทธามันจะเกิดเองฮะ
และวันนี้ลุงบุญส่งบอกว่าจะสอนเด็กๆในชุมชนให้รู้จักและรักธรรมชาติด้วย คุณลุงจะพาเด็กๆทำกิจกรรมอะไรกันครับ
วันนี้ก็ จะพาเด็กเข้าไปศึกษาธรรมชาติดูเนาะว่า จะบอกในเรื่องราวที่ว่าเมื่อก่อนไม่ไม่เป็นอย่างนี้นะ แต่เดี๋ยวนี้ ป่าเนี้ยลูกต้องรักมันเพราะว่าลูกจะอยู่กับมันไปตลอด อย่างคุณคุณตาเนี่ยก็ต้องวันหนึ่งก็ต้องจากไปใช่ไหมเขาต้องดูแลต่อมีหน้าที่ต้องดูแลต่อกันแล้วกัน
การทำเป็นตัวอย่างให้เห็นเป็นคำสอนที่มีชีวิตและได้ผลกับมนุษย์เราที่สุด อย่างที่ลุงบุญส่งบอกไว้ว่า เด็กจะทำตามตัวอย่างที่เขาเห็น ไม่ใช่สิ่งที่เราบอกให้เขาทำ เพราะฉะนั้นช่วงหน้าเราจะไปเรียนรู้เรื่องป่าต้นน้ำกับคุณลุงบุญส่ง และเด็กๆชุมชนบ้านสามขาด้วยกัน รอติดตามชมให้ได้นะครับ
หนึ่งประโยชน์ที่เราได้รับก็คือฝายที่เราสร้างไว้ไฟมันจะไม่ไหม้ แล้วมันก็จะยั่งยืนอยู่กับเรานานๆใช่ไหมลูก เพราะว่าฝายที่เราสร้างไม่ได้เราไม่ได้สร้างโดยปูน เนาะโดยเหล็ก แต่เราสร้างโดยไม้ที่มันตายแล้ว อันนี้แหละถ้าไฟมา มันก็หมดเหมือนกัน มันจะไม่ยั่งยืนนะลูกต่อนนี้ไปลูกต้องจำไว้ว่าการสร้างฝายต้องดูแลไฟ